สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาดูดวงนะครับชาวปีขาล เรามาดูนะครับ ว่าสามีของท่านคิดกับท่านยังไงนะครับ ชาวปีขาลนะครับ แล้วมาดูการงานการเงินของเขานะครับว่าเป็นยังไง ล้วมลึก แฟนของคุณนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับชาวปีขาล พี่เงินมาครับ ขอให้คำทำนายดวงนี้นะครับเกิดความแม่นยำเป็นที่สุด อุกาสาอุกาสาข้าพเจ้าขอไหว้ตุ๊กตาทองเขาจงมาบังเกิดในจักขุมทวารในมโนทวารในกายทวารแห่งข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญกุศลได้เอ็นก่อนอนันตชาติเกิดด้วยตุ๊กตาทองลาภประการจงมาบังเกิดแก่ข้าพเจ้าทั้ง8ทิศเนื่องให้เหมือนองค์ตุ๊กตาทองนั้นเถิด โอเคครับผมจะสลับไพ่นะครับ การทำนายดวงนี้นะครับเป็นการทำนายดวงแบบ9ใบ ของปี 2563 นะครับ เราจะมาดูดวง สามีของท่านหรือภรรยาของท่านก็ได้นะครับ มาดูกันนะครับว่าคู่ของคุณจะคิดกับคุณว่ายังไง ดูนิสัยใจคอเรื่องการงานการเงินของเขาด้วยนะครับ ว่าเขาปิดบังอะไรคุณไว้เปล่านะครับ แถวแรกนะครับเท่ากับต้นปี แถวกลางเท่ากับกลางปี แถวสุดท้ายนะครับเท่ากับท้ายปี เรามาดูกันนะครับ สามีภรรยานะครับ สามีภรรยาของชาวปีขาล เป็นคนโรแมนติกนะครับ รักใคร่กลมเกลียวท่าน ชอบความยุติธรรม นี่ครับดูจากไพ่นะครับ ใบแรกเลยครับไพ่เดอะซัน บ่งบอกนะครับถึงความรักของคุณนะครับ แช่มชื่นมีความสุข และเขานะครับก็ชอบความยุติธรรม และก็มีข้อตกลง ผูกมัดกับคุณเอาไว้นะครับ ถึงแม้ จะแอบหนีเที่ยว ยังไงก็กลับมาคืนรังนะครับ ข้อตกลงกับคุณเอาไว้ ก็ไม่ผิดคำพูดครับ ต้นปีนะครับประมาณเดือน3เดือน4เขาจะมีความเศร้าโศก การไว้ทุกข์เสียใจอะไรบางอย่างครับ อาจจะเครียดเรื่องเงินเรื่องทองก็ได้นะครับ เรื่องหน้าที่การงาน แฟนคุณนะครับ จะเครียดเรื่องเงินเรื่องทอง หรือไปทำอะไรไว้นะครับ เหมือนกับโดนเพื่อนยืมเงินไปแล้วไม่ยอมคืนนะครับ กลางปีนะครับ ได้ไพ่ความน่ารังเกียจ จะทำนิสัยแปลกๆออกมานะครับ เหนียวเรื่องเงินเรื่องทองกับคุณ แอบซ่อนเงินนะครับ มีแอบซ่อนเงินนะครับ หรือใครมายืมเงินนะครับ เขาก็ไม่ให้ยืมปฏิเสธไปทันที ตัดเพื่อนฝูงกันเลยครับ เพราะไพ่ใบนี้นะครับ บ่งบอกถึงความเด็ดขาด ใครมายืมเงิน ไม่ให้ยืมครับ เหนียวสุดๆ ตัดสินใจอะไรเด็ดเดี่ยวนะครับ ถ้าเพื่อนเลิกคบ เขาก็อยู่คนเดียวครับ ยืนหยัดด้วยตัวเอง ไม่สนใจเลยครับ อย่าคุยเรื่องเงินกับเขานะครับ ในช่วงนี้ เพราะเขานะครับ จะเอาเงินไปลงทุนธุรกิจอะไรบางอย่าง ท้ายปีนะครับ แต่กลางปี อาจจะมีปัญหานะครับ ตึงเครียดกับเขาเรื่องเงินเรื่องทอง จะตัดสินใจเลิกคบเพื่อน ยืนหยัดด้วยตนเอง หรือว่าแฟนคุณนะครับ กำลังคิดว่าจะออกจากงานประจำ ไม่อยากได้เงินเดือนแล้วครับ อยากออกมาทำธุรกิจส่วนตัว เพราะไพ่ใบต่อไปนะครับ ท้ายปีนะครับ เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า กลางปีเขากำลังรวบรวมเงิน ตัดสินใจออกจากงาน หรือเลิกคบเพื่อนที่มายืมเงินนะครับ ขอยืมเงินไม่ให้นะครับ ก็ตัดสินใจเพื่อจะเอาเงินไปลงทุน ไพ่หนึ่งไม้เท้านะครับ เขากำลังคิดว่าจะทำธุรกิจใหม่ขึ้นมา และจะมีการเปลี่ยนท่าทีกระทันหันเลยนะครับ ไม่บอกท่าน ทำให้ครอบครัวของคุณนะครับ รู้สึกมีความสุข ดูจากรูปสุดท้ายนะครับ อยู่ดีๆก็เลิกจากงานเก่า มาเริ่มธุรกิจตัวใหม่นะครับ เปลี่ยนท่าทีกระทันหัน เปิดธุรกิจส่วนตัว ขายออนไลน์ก็เป็นไปได้นะครับ อยู่ดีๆก็ทำการค้าขึ้นมาใหม่ ขายขนมออนไลน์ ผมก็เดาไปเรื่อยนะครับ ขายอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ทำธุรกิจตัวใหม่ ทำให้ครอบครัวของคุณมีความสุข แช่มชื่นเลยครับ กลางปีนะครับ จะมีความคิดอะไรบางอย่าง ดูจากไพ่นะครับ ไม่น่าผิดครับผม คิดเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองแน่นอนครับ จะตัดสินใจออกจากงาน ถ้าผมดูตามไพ่นะครับ จะมีเปลี่ยนแปลง จะยืนหยัดด้วยตนเองครับ หรือถ้าเขาขอเงินคุณอยู่นะครับ เขาจะเลิกขอ เขาจะยืนหยัดด้วยตนเองแล้ว เขาจะทำการค้าของตัวเองครับ แต่การตัดสินใจครั้งนี้นะครับ ทำให้คุณมีความสุข ดูจากรูปสุดท้ายครับ ครอบครัวรักใคร่กลมเกลียว แต่คำทำนายดวงนี้นะครับ ถูกต้อง 70 นะครับ อีก 30% จะไม่ถูกต้องเลยนะครับ เพราะดวงแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ ดวงชะตาพื้นดวงแต่ละคนไม่เหมือนกัน ช่วงนี้นะครับ ท่านกับแฟนจะมีความสุข จะพบกับเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ในด้านอารมณ์นะครับ เขาจะทำธุรกิจตัวใหม่ หรือนำพาอะไรบางอย่างนะครับ เข้ามาทำให้ท่านภูมิใจในตัวเขามากครับ มีการเชิญเข้าสังคม ดูดีเลยนะครับ จะมีการไปเที่ยวกับเพื่อนในวันหยุด ชวนคุณนะครับไปเที่ยวในวันหยุด เพื่อไปเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่าง ทำให้ครอบครัวนะครับ ตื่นเต้น มีความอ่อนไหวในศิลปะ ดนตรีการเต้นรำ ความฝันนะครับ รู้สึกในใจ อยากจะทำอะไรนะครับ กับเขาก็ซ่อนอยู่นะครับ แต่ก็บอกคุณในท้ายปีนี้แหละครับ เซอร์ไพรส์เลยครับ คุณอาจจะเป็นคุณนาย อยู่ดีๆ แฟนก็มาเป็นเจ้าของกิจการ แต่ก็ต้องมาดูปีต่อไปนะครับ เพราะคำทำนายนี้ เขาก็เริ่มต้นท้ายปีแล้วนะครับ ธุรกิจใหม่ ไม่รู้ปีหน้าจะเป็นยังไง ก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับ ท่านแฟน ท้ายปีมีเซอร์ไพรส์กันแน่ครับ และเป็นเรื่องดีนะครับ ท่านจะมีความสุข หรืออาจจะไม่ใช่เรื่องงานก็ได้นะครับ อาจจะไม่ได้ทำธุรกิจใหม่ อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ ซื้อบ้านหลังใหม่ ซื้อรถคันใหม่ ก็เป็นไปได้นะครับ เขาอาจจะเบื่อนะครับ บ้านหลังเล็กไป อยากจะอยู่หลังใหม่ หรืออาจซื้อรถ คันใหม่นะครับ เพราะมีการไต่ตองในกลางปีนะครับ คิดเรื่องเงินเรื่องทอง ต้องมีการไต่ตองทำอะไรบางอย่างครับ เกี่ยวกับเงินทอง อาจจะซื้อบ้านหลังใหม่ ซื้อรถคันใหม่ เซอร์ไพรส์กับคุณก็ได้นะครับ แต่ท้ายปีนะครับ ไพ่ก็ออกมานะครับ ครอบครัวจะมีความสุข มีการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับ อาจจะเปลี่ยนบ้านก็ได้ครับ บอกให้ท่านนะครับ ท้ายปีนี้นะครับ จะย้ายที่อยู่กัน เปลี่ยนแปลง หรืออาจไปต่างประเทศก็ได้นะครับ ย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ก็เป็นไปได้นะครับ ไพ่หนึ่งไม้เท้านะครับ บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลง ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะครับ และท่านจะประสบความสำเร็จด้วย อาจจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ครอบครัวแช่มชื่นเลยครับ มีความสุข ไปอยู่อเมริกาก็เรียนหนังสือฟรีนะครับ ได้เรียนหนังสือ เทียบเท่ากับอินเตอร์เมืองไทยเลยนะครับ อินเตอร์เมืองไทยปีละเป็นล้าน อยู่ที่นู่นเรียนฟรีนะครับ คำทำนายก็เป็นประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับ จะได้รับฟัง คลิปใหม่ๆทุกวันนะครับ ยังมีคำทำนายอีกมากมาย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ